บทสวดดาวพฤหัสย้ายราศีในวันพรุ่งนี้ 8 เมษายน 2565 ฤกษ์ไหว้แบ่งเป็น2ช่วงเวลานั่นก็คือ 16:41 น.หรือ 19:19 น.โดยหมอช้าง - ทศพร ศรีตุลา ตั้งนะโม3จบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเนจรา จิรสังวายะมันตาปิ เนวะสังขิงสุ คันหิตุ พรัหมะตันติ อักขาตังปริตตันตัมพนามะเห คาถาบูชาดาวพฤหัสบดี 19 จบ พระสัมสัมวิสาเทภะ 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 พระสัมสัมวิสาเทภะ